พูดมานี่สิลูก แนนซื้อมาชิตะมา4ห่อ อันนี้ห่อนี้ยังไม่ได้แกะ
ครับ
ห่อนี้ยังไม่ได้แกะเลย ลองแกะสิ
อยากกินอ่ะ
อยากกินอะไร เหมือนมันไม่มีอะไรเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ลองแกะ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะนี่
กิน
อันนี้ยังไม่ได้แกะ นี่เพิ่งแกะอันนี้จริงๆนะ
ทำไมมันบางจังเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันหรอ
มันไม่มีอะไรอ่ะ
บ่มี
<laughs> ไหนลองดู
แล้วแม่กินยังไงอ่ะ
ไม่เหมือนลองดูดิ ลองดูข้างในสิ มีรอยปงรอยเปื้อนอะไรไหม
บ่มีอ่ะ
ลองดูอันนี้นะ ลองดูอัน
บ่ได้กิน
ไม่ได้กิน
นั้นแน่ ลองดูอันนี้นะ ลองแกะอันนี้นะ
เออ
5 บาท
แม่หนูลองแกะอันนี้นะ
โอเค อันนั้นแกะเลยหรอก อันนั้นน่าจะมี เพราะนั้นแน่นลองจับอ่ะ
บ่เคย
มี
ไม่ใส่ผงชูรส แต่บ่ใส่สาหร่ายมา
กินเลย อันนี้แน่นๆให้ เดี๋ยวอันนี้แน่นๆจะเอาใส่อันนี้ อันนี้ทิ้งให้แน่ๆนะลูก
แล้วทำไมมันไม่มีอ่ะ